ใครจะเป็นก่อนนะ
กดคลิปก่อนพี่สี
อ่าพี่ชุมพลสปินก่อน
คลิปเหรอ
พี่ชุมพลเลยพี่พี่ให้พี่ชุมพลแล้วแล้วก็อ่า
ครับในในในรอบ
พี่
ในรอบครบรอบสองปีของพวกเรานะครับ
พี่สปินให้อีกกอง
ไม่ไม่คิดว่าจะมาถึงได้ขนาดนี้
งั้นพี่ งั้นพี่ยืมให้อีกกองก่อน
ไม่คิดว่าจะมาถึงวันนี้ได้
งั้นยืมให้อีกกองก่อนอีกกองหนึ่งอีกกองเร็ว
ในที่สุดพวกเราก็รอดมาถึงสองปีแล้วนะ
ต้องให้พี่โรจน์ให้อีกกอง
พี่โรดมาให้อีกกองเร็ว
ดีใจกับทุกคนด้วยวันนี้จับของขวัญปีใหม่ด้วยกันนะ
มา ใช่เดี๋ยวพี่โรด
อะไรมาถึงก็มาเจอ
อ่าถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ เพราะว่าเวลาเราเข้างานคือ
เร็วพี่โรดเร็วพี่โรดพี่โรดมามอบให้อีกกอง
เก้าโมงครึ่งเราต้องไปเปลี่ยนเพื่อนแล้ว
พี่สีถ่ายถ่ายรูปก่อน
เราหรือยังเด็กๆเด็กๆพร้อมยัง
พี่โรจน์มาให้อีกกองครับ
ถ่ายรูปไปพี่โรดแล้วก็ให้อีกกองก่อน
พี่โรจน์มาให้อีกกอง
พี่เลี้ยงประโยชน์
เฮ้ยลุ้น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 
โอ้ยเฮ้ย
ของพี่ใช้ประโยชน์นะ
อยากได้อะไรเนี่ย
ถ้างบสามพันห้าเดี๋ยวว่าอย่างเลย
ใช่
ปี
เดี๋ยวปีหน้างบหนึ่งหมื่น
รวมหน้า
เออ
อ่ะ
นี่เหรอ
ไหนของพี่อ่ะ
นี่ไง
นั่นไง
เนี่ยเหรอ
ตื่นเต้นจังต้องให้อะไร
อ้าว
คืออะไรเนี่ย
พี่โรดให้อะไรกอง
ไม่ใช่ของพี่นะ
เปิดเลยใช่ไหม
ถ่ายรูปหรือยังถ่ายรูปยัง
แล้วแต่
เดี๋ยว
เออ
ขอบคุณครับพี่โรด
ต้องถ่ายแล้ว
ใช้ประโยชน์ได้แค่นั้นแหละ
เร็ว
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
อ๋อ
เย้
ครับ คนตัวเล็กของขวัญก็ชิ้นเล็กไป
อีกกองเปิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ธรรมดา
อีกกองเปิดเลย
อันนี้พี่พี่
เปิดเลยเหรอ
หมดเลย
ชุมพลหนูเป็นหนูเป็นตัวแทนพี่ชุมพลมอบให้พี่ศรีนะ
มอบให้ใคร
ไอ้ยายน้อยกล้องถือกล้อง
เดี๋ยวเปิดก่อน
เพราะว่า
วันนั้นนะหงทองแน่นอนเลย
ถือกล้องถือกล้อง
เพราะว่าหนู
ถือกล้องถือกล้อง
หนูให้พี่ชุมพลไปแล้ว อันนี้ก็พี่ชุมพลให้พี่ศรีนะ
เดี๋ยวเร็ว
นี่
อันนี้เป็นแชมเปญที่
อันนี้อันนี้เป็นตัวแทนพี่ชุมพลนะพี่ชุมพลให้พี่ศรี
เป็นแชมเปญที่แพงที่สุด
ใช่เออ
อีกกอง โอเค
เออฮะ
ของครับ
เดี๋ยวใครให้ใครต่อ
โอ้
แล้วก็พี่ศรีให้ใช้น้ำทีนี้
โอ้ย
เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปนิดนึง
นะ
ของพี่พี่สีนั้น
มีหน้าเพิ่งลดเลยสามร้อย
เมื่อกี้ยังไม่ได้ทาลิปเลย
แจ่วบองแจ่วบองขวด
ความสามารถของพี่นะคือเอาเงินประโยชน์
พี่โรดซื้ออะไรเนี่ย
ของถ้าพี่โรจน์น่ะพี่โรจน์จะรักหนูไหม
เรียนเจนซี่เรียนหนึ่ง
ซื้ออะไรพี่โรดซื้ออะไร นี่
หมูหยอง
ฉันถ่ายไปแล้วแต่ฉันเพิ่งมาทาลิป
พี่โรดซื้อหมูหยองมาให้
อันนี้มัน
ช็อกตายพอดี
อันนี้มันเออ
นี่พี่โรดซื้อเสื้อให้
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย ลูกผู้ชายตัวจริง
เออก็ใช้ประโยชน์ได้ไหม
เอ้ย
ใส่ทำงานได้ใส่ทำงานได้
ทำไมไม่ใส่สีดำใส่ทำงานได้
นี
เออเห็นไห่มพี่คิดไปแล้วไง
มีประโยชน์
แล้วแล้วมันใช้อะไรใช้ L อีก
ทำไมมันชัด
ใส่แล้ว
กองใช้ XL
จังเลยอะ
ใส่ได้ใส่ได้
ในของในของของพี่สีเร็ว
ได้ได้ได้พี่คิดแล้วคำนวณแล้ว
ไอไอโฟนชัดเจ๋วเลยอ่ะ
อ่ะ
น้อยกอมน้อยกอมถือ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 
อ่ะ อ่ะพี่สีพี่สีว่าให้ใช้น้ำนะ
ถ่ายรูปด้วย
มาอีกสองชิ้นยังไม่มา
ข้าวมันกี่
มีสองชิ้นเหรอ
ใช่
เสื้อตาทางคู่
อุ้ยเขาส่งเลยยังอ่ะ
เอา
ครับ เอาอันนี้ไปก่อน
เอาอันนี้คือโทรศัพท์ใส่น้ำ
เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
อีกสองชิ้นยังไม่มา
นี่
เนี่
มาจะแกะเลย
ย
พี่สีให้อะไรเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวผัด
อันนี้ของใครนะ
แกะเลยแกะเลย
อันนี้
ใส่น้ำให้พี่โนด
ชนะให้พี่โรด
นี่
เอ้ยทำไมของฉันน้ำมันหนักจังเลยอ่ะ
นี่ดุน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 
แล้ว ไม่เอาเอาไอ้สากกระเบือเหรอ
เฮ้ย
นะ
ถ่ายรูปด้วย
ไม่แต่เพื่อความหลง
เพื่อความลับ
นี
นี
ค
่
เลย
รับ
เป็นเครื่องเสียงไอว่า
แล้วก็เหลือ
แล้วอีกกล้องให้พี่
พี่อีกก็มาให้พี่บองแล้ว
เดี๋ยว
แล้วแกะ
อันนี้ให้ใครเนี่ย
ความร้อนอย่าง
อันนี้ให้พี่เหรอ
มองกล้อง
เนี่ยให้ให้ใครใคร
แล้วถ่ายรูปยัง
อยากรู้เห็นเขามากเลย
อุ้ย เชื่อลดความอ้วนแน่ ๆ เลย
อุ้ย
โอ้โห นี่น้องกำเอาอะไรให้หัวหน้าเนี่ยเอาอะไร
ถ่ายไปอยู่วันนี้
ผ้าห่มกันหนาว
ส่วนตัว แกะเลยทุกคนแกะเลยแกะทุกคนอยากรู้พี่รัฐอยากรู้
ลุ้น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 
ทุกคนอยากรู้ของไซนับไหม
สีเจ้าขาวอ่ะ
เขาห่อสวยจนไม่อยากจะแกะเออคือคือ
ไม่เราต้องแกะ
แกะเลยแกะเลย เออชนะข้อหัวสวยว่ะ
เออ
แกะก่อน
ถ่ายได้เลย
เอาอีบอมแกะแล้วเหรอพี่สีมาแกะด้วยกัน
พี่สีมาแกะตรงนี้พี่สี
พี่สีมาแกะพี่สีมาแกะตรงนี้
อันนี้อะไรเนี่ย
นี่ใครใครเป็นคนอันนี้เนี่ย
มาม่ารสต้มยำกุ้ง
แกะได้แล้วไม่ต้อง
เลมอน
รู้ตีนดีจังเลย
นี่สวยจัง
โอ้
ลุ้นมากเลยว่าอีกกองได้ของใคร
ใช่ใช่ใช่
ใช้ของที่นี่นะโอเคแล้วเก่าอยู่แล้ว
น่ารัก
โอ้โหดีจังอ่ะ
เป็นพระจันทร์
มันไม่มีที่เลียมให้เกาะให้แกะเลย
ไมโครเวฟเหรอ
ไม่ไม่ฉีกเลยไม่ต้อง
ตุ๊กตาอะไรไม่รู้
อ่า moon moon moon
พี่เดวคิดว่าอะไร
เป็นพระจันทร์
หม้อหุงข้าว
เอาเลย เดี๋ยวเอาไปไว้คู่กับน้องซันที่ห้อง
ต้องไม่เดือด อุ้ยหนักเลย
ปีกระทะ
โลกได้
โอ้โมหม้อไฟฟ้าแล้วเนี่ย
หม้อไฟฟ้า
นี่
เอ้ยพี่สีเล่นใหญ่มาก
ขอบคุณพี่สีนะ
อีกสองชิ้นนะ
ของข้างในอาจจะเป็นอะไร
พี่สีเล่นใหญ่
เออ ขอดูของข้างในก่อน
อีกสองชิ้นยังไม่มานะ
ดูของข้างในก่อน
ไม่ มันเป็นหม้อ
ได้ นี่ไง
ตั้งอย่างนี้
กระทะไฟฟ้าของจริงเองมาก
นี่ไงกระทะไฟฟ้าของจริง
หงทองโอ้นึกว่าเรฟ
ดูในดูดูยี่ห้อหน่อยพี่สีนี่
เฮ้ยเฮ้ยสวยนะ
พี่โรดปลาขาวลังหนึ่งใครเอาใครเอาเหล้ามาจับเนี่ย
มี
เล่นเอเบอร์
นี่ไง
นี่
พี่สีเล่นใหญ่
ใส่นับชอบทำกับข้าวไง
นะ ใครเอาเหล้ามาจับอยู่ลูกโลดแน่เลยพี่ดูทรงแล้วเนี่ย
เออ ลุงพลนี่แหละ
พี่โรดอะไรพี่โรดปลาขาวลังหนึ่ง
ของพี่พล
เอาพี่บน
เนี่ย
เออ
อะไรนะหงทอง แบรนด์ดีไทย
ใครได้เนี่ย
พี่สีได้
พี่สีได้ โอ้แม่งขี้เมา
ฝากฝากพี่ยุพลด้วยพี่สี
ใช่
ขี้เมาได้ดีกว่า
อะไรอ่ะ
พี่สี
ของชนะคืออะไรวะ
ฝากฝากถึงพี่ยุพลด้วยเนี่ย
ขอบคุณครับพี่ชุมพลขอให้หายเร็วๆ
พี่สี
พี่พลหนูเป็นตัวแทนเป็นคนมอบนะ
เอาไปกินกับพี่ยมพลเลย มันบำรุงกระดูก
มันดูว่าไม่ตัวกลัวจะหักอีกข้างเลยสิ
นี่พี่โรดนะ
เดี๋ยวฝากพี่ฝากพี่ยมพลด้วย
นี่ดูของพี่โรดได้เลย
ลุงโลดฝากขอโทษด้วยนะพี่ ที่วางยาขอโทษด้วย พี่ไม้ลายแรกพี่ยมพลลายสองครับ
เตารีดอเนกประสงค์จะได้ไม่ต้องสั่งรีดอีก
ไม่
เตารีด เตารีด เตารีด
ไอ้แบบใครได้ขอลูก
โอ้ ดีใจ
เออขอบคุณมาก
พี่ชุมพล
ถูกใจไหม
เออ
ฮะ
พี่ชุมพล
ถูกใจถูกใจ
โอ้ยพอดีเลยบำรุงพอดีเลยบำรุง
ว่าแล้วทำไมหนักจัง
ให้แกไปแล้ว
เอ อ
กี่กระป๋องเนี่ยกี่กระป๋องเนี่ย
ใจไหม
ของชอบเลยสิงห์เนี่ย โอ
นี่ไงเห็นไหม
้ย
ถ้าจะนับเสื้อ บอกเลยว่าพี่เราจะชอบ
สุดยอดสุดยอดชอบชอบชอบ
อะไร
ชอบเลยเนี่ยโอ้โห
ยกยกดูหน่อยเป็น
โอ้ยแม่ขี้เมาได้ทั้งคู่เลยไอ้เหี้ยโชคดีได้แบบที่มึงจับไม่ได้ทัน
ยกทั้งทั้งกล่องเลยพี่เนี่ย
นี่นะมึงจับได้ของพี่ชุมพลได้เหล้าถ้ามึงจับได้ของไอ้แบบจะสลับกันตายเลย
นี่
รู้ไหมกูห่ออะไรห่อกาแฟดำ
กับมึงห่อให้กูเนี่ย
นี่เดี๋ยว
นี่
เออ
แม่ แพ็คเลย โชคดีให้ลุงโรดได้ ให้แบบมึงได้ให้มึงเรียบร้อย ดีนะ มึงไม่ได้ของพี่ชุมพลเนี่ยเหล้า
แช่ตู้ก่อนนะนี่
พี่ยุพลได้ของกู
นี่ไงของไทยรัฐไง
นี่เอาไปตั้งไว้ก่อน ถูกใจมากเลย
อะไรวะนี่คืออะไร
ตุ๊กตาหมอนเว้ยของกู
บอกเลยว่า
จับได้ของกอง
เดาไม่ผิดว่าไอ้กองชื่อตุ๊กตา
เออ
เหมือนนาทีตอนนั้นเลยจับของนาทีได้ก็ตุ๊กตาหมอนไม่เห็นเลย
พี่สีปิดปิดคลิปก่อน
ครับขอบคุณครับทุกคนวันนี้จับฉลากเสร็จสิ้นเรียบร้อย สรุปแล้วมีดโกนไม่ได้ให้นะ เอาไว้ใช้เอง เพราะเจ้าของเขาบอกว่าห้ามใกล้กัน
คืนนี้.